การศึกษาต้องมุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียน 4 ด้าน 1. มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง 2. มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง 3. มีงานทำ มีอาชีพ 4. เป็นพลเมืองดี พระบรมราโชบายด้านการศึกษา สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูร
อำเภอพิปูน แบ่งเขตการปกครองเป็น 5 ตำบล 43 หมู่บ้าน 4 เขตเทศบาล 2 องค์การบริหารส่วนตำบล โดยมีคำขวัญประจำอำเภอ พระใหญ่บนภูผา เจ้าฟ้าปราณี คีรีล้อมข้าง สองอ่างพักผ่อน น้ำร้อนหลายบ่อ มากพอน้ำตก ชูยกคนดี ตาปีแดนเกิด กศน.อำเภอพิปูน ตั้งอยู่บริเวณศูนย์ราชการอำเภอพิปูน หมู่ที่ 1 ตำบลพิปูน อำเภอพิปูน จังหวัดนครศรีธรรมราช ได้รับอนุญาตให้ใช้อาคารสำนักงานประถมศึกษาอำเภอพิปูน จากเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขต 2 เมื่อวันที่ 9 กันยายน 2559 กศน.อำเภอพิปูน มีบุคลากรทั้งหมด 10 คน ได้แก่ 1. นายชวันวิทย์ชัยทัน ผู้อำนวยการกศน.อำเภอพิปูน 2. นางอัญชลีศรีชุมพวง ครูผู้ช่วย 3. นางพิษินีนุ่นรักษาบรรณารักษ์ 4. นางพรพิมลพิบูล ครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียน 5. นางสุทินบำเพ็ญ ครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียน 6. นายเอกชัยวงศ์อักษร ครูกศน.ตำบล 7. นายชลากรหนอนไม้ ครูกศน.ตำบล 8. นางสุกัญญาสแตม ครูกศน.ตำบล 9. นางสาวสุธัญญาสิทธิฤทธิ์ ครูกศน.ตำบล และ 10. นางสาวจุฑารัตน์ชัยพล ครูกศน.ตำบล
กศน.อำเภอพิปูน ได้กำหนดปรัชญาจัดการศึกษาตามหลักปรัชญาคิดเป็น และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง วิสัยทัศน์ ภายในปี 2566 ผู้เรียนและผู้รับบริการของกศน.อำเภอพิปูน ได้รับโอกาสทางการศึกษา และการเรียนรู้ตลอดชีวิต ที่เป็นมาตรฐานเดียวกัน ครอบคลุมทุกพื้นที่ สามารถดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีทักษะชีวิตที่จำเป็นในการดำรงชีวิตในศตวรรษที่ 21 โดยจัดการศึกษาที่เน้นผู้เรียนและผู้รับบริการเป็นสำคัญ มีการบริหารงานแบบมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายชุมชน เกิดสังคมแห่งการเรียนรู้อย่างทั่วถึงและเท่าเทียมกัน อัตลักษณ์ รักความเป็นไทย ใฝ่เรียนรู้อยู่อย่างพอเพียง เอกลักษณ์ องค์กรแห่งการเรียนรู้เคียงคู่ชุมชน กศน.อำเภอพิปูน มีแหล่งเรียนรู้ประเภทห้องสมุดประชาชนอำเภอพิปูน หนึ่งแห่ง ตั้งอยู่บริเวณศูนย์ราชการอำเภอพิปูน หมู่ 1 ตำบลพิปูน อำเภอพิปูน จังหวัดนครศรีธรรมราช ผู้รับผิดชอบ นางพิษินี นุ่นรักษา กศน.อำเภอพิปูน มีแหล่งเรียนรู้ประเภท กศน.ตำบล ห้าแห่ง 1 กศน. ตำบลควนกลาง ตั้งอยู่บ้านวังวัว หมู่ 1 ตำบลควนกลาง อำเภอพิปูน กศน.ตำบลควนกลาง ได้รับงบประมาณในการจัดสร้างสำนักงาน กศน. เมื่อปี 2554 โดยได้รับบริจาคที่ดินจากวัดสุวรรณคีรี หรือวัดนางเอื้อย และได้ยกระดับเป็น กศน.ตำบล 5D พรีเมียม ปีพุทธศักราช 2563 มีครูผู้รับผิดชอบ นายชลากร หนอนไม้ 2 กศน. ตำบลกะทูน ตั้งอยู่บ้านกะทูนเหนือ หมู่ 1 ตำบลกะทูน อำเภอพิปูน ได้รับอนุญาตให้ใช้อาคารจาก นางอารี สิทธิฤทธิ์ ผู้รับผิดชอบ นางสาวสุธัญญา สิทธิฤทธิ์ 3 กศน. ตำบลเขาพระ ตั้งอยู่บ้านพรุเทียก หมู่ 3 ตำบลเขาพระ อำเภอพิปูน กศน. ตำบลเขาพระ ได้รับการอนุญาตให้ใช้อาคารศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีทางการเกษตร เทศบาลตำบลเขาพระ ตั้งแต่ปี พ.ศ. 2555 และได้ยกระดับเป็น กศน. ตำบล 5D พรีเมียม ปี 2564 ครูผู้รับผิดชอบ นางสุจัญญา สแตม 4 กศน. ตำบลพิปูน ตั้งอยู่บริเวณศูนย์ราชการอำเภอพิปูน หมู่ 1 ตำบลพิปูน อำเภอพิปูน ใช้อาคารสำนักงานประถมศึกษาอำเภอพิปูน ร่วมกับ กศน. อำเภอพิปูน กศน. ตำบลพิปูน ได้ยกระดับเป็น กศน. ตำบล 5D พรีเมียม เมื่อปี 2564 ครูผู้รับผิดชอบ นายเอกชัย วงศ์อักษร 5 กศน. ตำบลยางค้อม ตั้งอยู่บ้านโคกแมะ หมู่ 6 ตำบลยางค้อม อำเภอพิปูน ได้ใช้อาคารศาลาประชุมหมู่บ้าน กศน. ตำบลยางค้อม ได้รับการสนับสนุนคอมพิวเตอร์จากกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม จำนวน 5 เครื่อง ครูผู้รับผิดชอบ นางสาวจุฑารัตน์ ชัยพล